เล่นหมากเก็บ เล่นอีตัก ซึ่งเป็นของผู้หญิงเล่น พวกพ่อก็ต้องเล่นด้วยนะ เราถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ยอมกันบ้าง ไม่ใช่ว่าจะเล่นแต่สิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้น ไม่งั้นจะไม่มีเพื่อนเล่น อีตักเป็นยังไง แทนอยากเล่น
เอาไว้แม่กับน้องเทียนกลับมาก่อนดีไหม
จะได้สอนให้น้องเล่นด้วย เล่นหลายคนสนุกดี แทนเห็นด้วยกับพ่อ แทนไปรอพ่อที่หน้าบ้านก่อนนะ พ่อเดินหายเข้าไปในห้องเก็บของครู่หนึ่ง กลับออกมาพร้อมด้วยกะลามะพร้าวครึ่งซีกที่มีเชือกผูกโยงอยู่สองคู่ นี่ของเล่นของพ่อสมัยเด็ก ไปเจอในห้องเก็บของบ้านคุณปู่ ว่าจะเอาให้แทนดูหลายครั้งแล้ว ลืมทุกที พ่อส่งกะลามะพร้าวที่ขัดจนกะลาขึ้นมัน เป็นกะลาด้านหัวที่มีตามะพร้าวอยู่สามตา
แต่รูโตที่สุดถูกเจาะร้อยเชือกเส้นใหญ่
ยาวประมาณหนึ่งเมตร ผูกปมตรงปลายเชือก ทำให้เชือกไม่หลุดออกจากกะลา เชือกเส้นหนึ่งร้อยกะลาได้สองซีก เขาเรียกว่าวิ่งกะลาหรือเดินกะลา มา เดี๋ยวพ่อจะเดินให้ดู พ่อขึ้นเหยียบกะลา ใช้นิ้วเท้าคีบเชือกไว้ มือดึงเชือกให้ตึง แล้วออกวิ่ง เสียงดังกุบกับกุบกับ พ่อวิ่งได้เก่งมากไม่ตกเลย แทนเอากะลาอีกคู่หนึ่งมาวิ่งบ้าง ใหม่ๆวิ่งไม่ถนัด แทนยังทรงตัวไม่ได้ เลยตกจากกะลาหลายครั้ง แต่พอเล่นได้สักพัก แทนเริ่มรู้สึกคุ้นเคย ทรงตัวได้ดีขึ้น เลยขอท้าพ่อแข่ง พ่อต่อให้แทนนำหน้าไปก่อนห้าก้าว ถึงกระนั้นแทนก็ยังแพ้พ่ออยู่ดี เพราะพ่อขายาวกว่า แทนคิดว่าของเล่นชิ้นนี้ถูกใจจริงๆ ประหยัดด้วย ไปขอกะลาแม่ค้าในตลาด จะลงทุนก็แค่ซื้อเชือกเท่านั้น แล้วเป็นของเล่นที่ฝึกการทรงตัวได้ดีมากอีกอย่างหนึ่ง ขณะที่พ่อลูกนั่งพักเหนื่อย น้ำหวานหมดกันไปคนละแก้วแล้ว พ่อถามลูก เคยเป่ากบไหม แทนหันมาทำตาโตกับพ่อ ตัวกบแทนยังไม่กล้าจับเลย แล้วพ่อจะให้แทนเอาปากเป่าอีก ยี้ ไม่เอาหรอกครับ ขยะแขยง พ่อหัวเราะก๊าก ทำไมเชยจังลูก ไม่ใช่เอาตัวกบจริงๆมาเป่า คำว่าเป่ากบที่พูดถึงนี่หมายถึงเป่ายาง อ้าว ไปเอายางรัดถุงมาสองเส้น เดี๋ยวพ่อจะสอนให้ อ่านตามครูนะครับ พ่อลูกนอนพังพาบบนพื้นบ้าน มียางรัดถุงวางอยู่ ตรงหน้าคนละเส้น ระยะห่างกันพอประมาณ สองพ่อลูกต่างผลัดกันเป่ายางให้เคลื่อนที่เข้าหากัน ถ้าใครสามารถเป่ายางเส้นของตนให้ขึ้นไปซ้อนทับอีกฝ่ายหนึ่งได้ ก็เป็นฝ่ายชนะ ได้ยางของอีกฝ่ายหนึ่งมา แม้จะเล่นเป็นครั้งแรก แต่แทนก็สามารถเอาชนะพ่อได้ เพราะแทนสังเกตเห็นขอบยางเส้นของแทนมีรอยกระดกขึ้นไม่แบนราบไปกับพื้น แทนจึงพยายามเป่าให้มุมนั้นวิ่งเข้าหาพ่อ จริงอย่างที่คาด พอแทนเป่าพรวดเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนกระดกนั้นขึ้นไปเกยทับยางของพ่อได้ง่าย พ่อชมว่าแทนมีปฏิภาณไหวพริบ การเล่นนั้นไม่ใช่เอาแต่สนุกอย่างเดียว แต่ต้องรู้จักใช้ความคิดและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย แทนคิดว่าการเล่นอย่างนี้ต้องหายใจทั้งสั้นและยาว แรงและเบา เท่ากับเป็นการออกกำลังปอดไปในตัว ตอนบ่ายเมื่อแม่พาน้องเทียนกลับ แทนบอกให้น้องรู้ว่าพ่อจะสอนให้เล่นอีตัก น้องเทียนร้องกรี๊ดกราด จะขอพ่อสอนให้เล่นเดี๋ยวนั้น แต่แม่บอกว่าทุกคนต้องช่วยแม่ทำกับข้าวก่อน กินข้าวล้างจานเสร็จแล้วจึงจะเล่นกัน เพราะแม่ก็อยากเล่นด้วย วันนั้นในครัวจึงโกลาหล เพราะมีผู้ช่วยเต็มไปหมด แล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง พ่อพับกระดาษคล้ายช้อนแจกทุกคน แม่นำเม็ดน้อยหน่าจากผลไม้มื้อเย็นของทุกคนมาล้างให้สะอาด แล้วซับให้แห้ง พ่อใช้แป้งดินสอพองเขียนพื้นเป็นวงกลมกว้างพอประมาณ แล้วให้ทุกคนนั่งล้อมวง
แม่เล่นให้ดูก่อนเป็นคนแรก
แม่ทอดเม็ดน้อยหน่าลงกับพื้น ระวังไม่ให้เม็ดกระเด็นออกนอกวง มิฉะนั้นจะถูกปรับแพ้ แม่ใช้ช้อนกระดาษตักทีละเม็ด เลือกตักเม็ดที่อยู่เดี่ยวๆก่อน เม็ดที่ตักได้มากองไว้ข้างๆตัว พอเหลือเม็ดที่เป็นคู่เกือบชิดกัน แม่จะบีบช้อนให้แคบลง แล้วใช้ความรวดเร็ว ตักขวับ แม่ทำสำเร็จ เม็ดที่วางคู่กันไม่กระเทือน แม่จึงเล่นต่อได้ แต่คู่ต่อไปแม่ทำไม่สำเร็จ เพราะแม่ตักติดขึ้นมาทั้งสองเม็ด แม่ต้องยุติการเล่น พ่อเล่นต่อ พ่อเล่นอย่างเบามือแต่รวดเร็ว สมเป็นลูกชาวสวนที่คุยว่าเล่นมาแต่เด็ก เพราะการทำงานประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาของพ่อดีเยี่ยม แต่พ่อก็แพ้จนได้ เพราะเม็ดกองสุดท้ายติดเป็นกระจุก พอตักขวับก็กระเทือนไปทั้งกอง ใครจะแพ้หรือชนะต้องมานับเม็ดแข่งกัน ผลปรากฏว่าแม่ชนะพ่อไปอย่างเฉียดฉิว จากนั้นพ่อ แม่ ลูก ร่วมเล่นอีตักกันอย่างสนุกสนาน ของเล่นไม่จำเป็นต้องซื้อหาด้วยราคาแพง เราสามารถคิดเอง ทำเองได้จากภูมิปัญญาของเรา เพื่อนๆช่วยแทนคิดสิว่าของเล่นที่ดีเป็นอย่างไร และให้ประโยชน์อะไรบ้าง ไปหน้าต่อไปนะครับ